ครับลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับผม ขายข้าวโพดต้ม ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
นี่นะครับก็ อาชีพเสริมอาชีพหลังเลิกงานอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็คือ ข้าวโพดต้มนะครับ แล้ว นี่นะครับ พ่อค้ามาขายหลังเลิกงานครับผม อันนี้ก็พ่อค้าบอกว่ามีปลูกเองส่วนหนึ่งแล้วก็รับมานะครับ ครับลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับผม ขายข้าวโพดต้ม ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ
อันย่านตาเข้าเจ้าอยู่มันก็ย่านตาเข้าเจ้าอยู่ก็บ่กล้าดึงอะ
นะครับก็มี คนมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับลูกค้า ร้านข้าวโพดต้มนะครับ รายได้ไม่ธรรมดานะครับ สงสัย พ่อค้าต้องหาลองมาทำตามแล้วครับเนี่ย <laughs> มีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับ ขายดีมากครับผม นี่นะครับ เอามาเต็มคันรถเลยครับ เหลือเท่านี้เอง นี่นะครับ มีขายเป็นชั่งกิโลก็มีนะครับ ต้มขายเป็นฝักก็มี ขายดีครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พ่อค้าใหม่นะครับ เป็นคนที่ไหนครับนี่
ครับ เป็นคนที่ไพวันน้อยครับผม
ไพวันน้อย จังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
อยู่บุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่แกก็มาขายข้าวโพดนะครับนี่ ก็ขายหลังเลิกงานนะครับ อาชีพเสริมสำหรับใครที่มองหานะครับ อีกอาชีพหนึ่ง ก็เราไม่จำเป็นไปปลูกเองก็ได้นะครับ รับมาแล้วก็มานึ่งขายนะครับ ต้มขาย แล้ววันหนึ่งนะครับ รายได้ ประมาณเท่าไหร่ครับ รายได้
ประมาณ1,500ขึ้นครับ
โอ้1,500ไม่ธรรมดานะครับ อย่าดูถูกนะครับ ขายข้าวโพดนี้ ต่อตลาดนัดครั้งหนึ่งนะครับ1,500ไม่ธรรมดานะครับ น่าจะ รายได้ดีกว่าอาชีพประจำนะครับเดี๋ยว <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะครับ